สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Battle Cat กันอีกแล้วนะครับผม ก็ถ้าผมผมฟูไปหน่อยก็ขอโทษด้วยแล้วกัน เพราะว่าเพิ่งสับผมมานะครับผมก็ไม่เป็นไร มาในคลิปนี้นะครับคราวที่แล้วไปเราเปิดตู้ Best of the Best ไปใช่ไหมท่านผู้ชม แล้วมันก็เรียกได้เลยนะครับว่า จัดผมซะหนักเลยก็คือกูเกลือแดกนั่นเอง แม่งเอ้ยกูเกลือเกมนี้อีกแล้ว คือไม่รู้นะว่าเกมมาเป็นอะไรกับผมนะครับผมเวลาผมอัดคลิปเปิดตู้กาชาทีไรคือมันจะให้เกลือผมตลอดเลยนะครับผมมาในครั้งนี้ผมยอมเสียเงินไปเติมแพ็คไอเจ็ดตัวทองกับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด CATFOOD มานะครับ เพื่อที่จะมาเปิดตู้นี้เลยนะครับผมนั่นคือ EPICFEST กูยอมเติมเกมมึง เพื่อมาเปิดตู้ EPICFEST ให้พวกมึงเลยนะเว้ย เพราะกูอยากได้ Shadow Gao Dark Gao แล้วก็ Dark Mitama ก็อยากได้ กูอยากได้มาก จริงๆ คือ Shadow Gao เนี่ยบอกเลยว่าตัวละครตีสี Tailless ที่เก่งโคตรๆเลยนะครับผม Dark Mitama ก็ไม่ได้แย่ไปซะทีเดียวนะครับ ถือว่าดีอยู่พอสมควรเลย แล้วก็ที่สำคัญคือแคสลี่ แคสลี่นี่แหละ แคสลี่เนี่ย แคสลี่ the Bane นี่แหละ คือของดีของเด็ดในตู้นี้เลยนะครับผม ซึ่งผมอยากได้เธอมาก ก็หวังว่าในคลิปนี้เราจะมาเปิดหาพวกเขาและได้พวกเขามาในการใช้งานนะครับผม ก็กูขอนะเกม Battle Cat ฟังกูอยู่ไหม กูอยากได้ตัวละครพวกนี้มาก กูไม่มีตัวละครโหดๆเลยเว้ย คือใน เอ ดี ผมมีตัวละครโหดๆอะน้อยมากเลยนะครับผมณตอนนี้นะ ที่โหดที่สุดที่ผมคิดได้นะเว้ยก็จะมีบาล็อกเนี่ยแหละ บาล็อกกูคิดว่าโหดมากๆเลยนะครับผม ตัวละครต่อไปที่ผมคิดว่าโหดนะก็จะเป็นอ่า นี่วอลก็ฮันโซ ฮันโซก็เก่งนะครับผมไม่ได้แย่เลยนะครับ อ่า ดี วาย คาริเกซ่าก็เก่งนะครับตีเอ็งเจิลแรงนะครับผม แต่แต่ตัวบางไปหน่อยก็เถอะ ลิลินผมยังปั้นเธออีโวไม่ได้นะครับ เพราะว่าขาดของเยอะอยู่ก็เก่งเหมือนกันลิลินนะครับผม แบบตัวละครเก่งๆใน เอ ดี ผมมันมีน้อยอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยผมเลยต้องการตัวละครเพิ่มนะครับผม ที่จะมาแบก ไอ ดี ของเรานะ โอ้ใช่แล้วก็เห็นคนในกลุ่มบอกว่าตัวนี้อนูบิส เห็นคนบอกว่าอนูบิสเก่งนะครับผมก็ไม่รู้นะว่าเก่งตามที่พูดหรือเปล่า แต่ก็น่าน่าลองปั้นอยู่พอสมควรเลยนะอนูบิส ก็อ่ะมีใครอีกโอ้โหเนี่ยกาวีกาโอกาวิโอเนี่ยก็เก่งนะครับตีเล่นแรง แต่เนี่ยใน ไอ ดีผมมันมีตัวละครแบบก็เก่งๆบางตัวอยู่พอสมควรนะอ่ะลูฟี่รันนะครับตีตัวละครฆ่าบอสที่เก่งที่สุดในเกมอ่าแล้วก็ตัวนี้ที่ที่พูดได้มาในคลิปที่แล้วนะครับผมตัวละครฆ่า floating ที่เก่งเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็มีแค่แบบน้อยตัวมากถ้าเทียบกับคนอื่นนะครับผม ผมก็เลยหวังว่ากูขอได้ไหม Shadow Gao เนี่ย Dark Mitama เนี่ยแคสซลี่เนี่ยในคลิปเนี่ยกูขอได้ไหมนะจริงๆกูคือกูอยากได้มากเลยเว้ยคืออยากได้จริงๆนะครับผมเพื่อจะทำให้ ไอ ดี ของผมมันเก่งขึ้นนะครับ ก็งั้นเราก็มาเริ่มกันที่ตั๋วตั๋วทองก่อนเลยแล้วกันมีเจ็ดตั๋วลุ้นกันนะครับว่าตั๋วทองเนี่ยจะได้ให้อะไรผมบ้างนะครับผมไป จะมีอะไรผมว่าตัวทอง โอ้ยกันสลิงเกอร์เปิดมาก็อ่าขอได้ไหม ขอได้ไหม uber rare จริงๆ I want something อ๋อเวทเวเตอร์เวเตอร์เวทโอ้ย ขอจริงๆ Uber rare ตัวละครตาฟ้า ชาโดคาโอยิ่งดี แคสซอรี่ดีกว่า โอโปโกโอ้โห อ่ากูขอเถอะ Uber สักตัวจริงๆ กูขอร้อง กูเกลือมาเยอะแล้ว โอ้นิฟแคท ได้ไหม กูขอเถอะสักตัว Uber อะ โอ้โหอาร์เชอร์ ว้า เกมมึงอย่าทำอย่างนี้กับกูกูขอร้องได้โปรดล่ะ โอ้ยโคทัสึอ่าก็เก่งแหละแต่แบบเออเออ Uber กูอยู่ไหน ตัวละครสุดท้ายนะครับ Uber หน่อยจริงๆโอ้โหคาโตลิเกอร์ เก้าเปอร์เซ็นต์ มันมีอยู่จริงไหมวะกูถามก่อน เก้าเปอร์เซ็นต์ มึงเนี่ยมันมีอยู่จริงใช่ไหม โอ้ เกลือจังวะไม่ไม่ไหวแล้ววะ มันเกลือไปอะขอไม่ได้เลยเหรอ Uber อะ โอ้ยทำไมมันหวังยากอย่างนี้วะชีวิต มันยากไปป่ะบางที กูขอหน่อยก็ไม่ได้เหรอ คงต้องพึ่งสูตรนั้นอีกทีหนึ่งนะครับผมนั่นคือสูตรกูขอละปาวาน Come on มึงมา มาช่วยกูหน่อยกูขอละปาวานน้อย Come on กูต้องใส่มืออีกครั้งหนึ่งหวังว่ามึงจะช่วยกูได้นะปาวานได้โปรดละเพิ่มดวงให้กูที ขอร้องสูตรนี้อย่าทำให้กูผิดหวังเพราะว่าครั้งที่แล้วก็ทำดีอยู่นะ ครั้งนี้ผมเชื่อว่ามันต้องดีซ้ำสองเว้ยมันต้องดีอ่ะมันต้องดีจริงๆขอกูขอละจริงๆนะปาวานมาออกให้หน่อยดวงของนายฉันเชื่อว่ามันทำได้เว้ย ไม่มีไฟฟ้าสีส้มอ่าไม่มีไฟฟ้าว่ะ โอ้โลเวอร์ อย่างน้อยก็เห็นไฟฟ้าสีส้มได้ไหมวะแต่มันจะได้การันตี Uber สักตัวหนึ่งอ่ะแต่แบบไม่ไม่ไม่โผล่ให้กูด้วยโอเค ไปต่อกันนะครับผม โอ้โหซูชิ ปาวานสักทีสักตัวแคทโทสเตอร์กูขอร้อง โอ้ยเนิร์ดแคทกูขอละปาวานน้อยโอ้ยกูที โอ้ไพเรตโอ้โห ทรมานมันทรมานไป โอ้โหมือแคท โอ้โทสเตอร์ ไป เย้มาหนึ่งโอ้โอเคมาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งไว้มาหนึ่งมาหนึ่ง อิว the Dancer of Grid นะครับผมโอเคมาหนึ่งอยู่มาหนึ่งมาหนึ่งตัวแล้วโอเค โอ้ยบูชูเฮ้ยกูโล่งโล่งเลยอ่ะอันนี้อันนี้โล่งจริง มาหนึ่งตัวถือว่าโล่งแล้ว วิชแคทโอ้โห เฮ้ย มาตัวฆ่าซอมบี้ ไอตัวนี้นะฆ่าซอมบี้ผมจำได้ โอเค มาสองโอ้ย หลอดโอ้โหเย้ โอ้ yes finally มาแล้วเว้ยอืม ตาฟ้าตัวแรกของผม มาว่ะ เอาเรื่องอยู่ มาแล้วมาแล้วตาฟ้าตัวแรกของผมในที่สุดก็มีกับเขาใช้สักทีหนึ่งนะครับ อิล the Dancer ถ้าผมจะไม่ผิดคือตีเข้าทุกสีนะครับผมยกเว้นสีเทลเลสนะถ้าผมจะไม่ผิดนะ โอ้แล้วก็ได้ตัวละครฆ่าซอมบี้มาตัวใหม่ด้วยนะครับผมที่เป็น uber rare จำได้เลย นี่ไอตัวละครพวกนี้นะครับผมฆ่าซอมบี้นะครับผมนี่ไงเห็นไหมบอกแล้วจำได้ไอพวกที่มันมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเต็มไม้เต็มมือเนี่ยมึงฆ่าซอมบี้ชัวร์ๆนะครับผมมีอะไรบ้างวะลดลดจะโจมตี resistance zombie killer area attack แล้วก็ long distance โอ้ของดีของดีโอเค แล้วก็ Il the Dancer ตาฟ้าตัวแรกของผมเอาเรื่องอยู่ โอ้ยมาว่ะ เอ้าไม่ใช่ตีเข้าสีว่ะตีแค่สี่เท่าเลสว่ะโอเค โอ้ มาแล้ว มี massive damage ตีโคตรแรงมี strength นะครับผมถ้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะตีแรงขึ้นนะครับมี zombie killer มีอิมไม่สามารถลดโจมตีได้ไม่สามารถ freeze ได้นะครับไม่สามารถ slow ได้ไม่สามารถ knockback ได้ไม่สามารถ wave ได้นะครับไม่สามารถ surge ได้ตีเป็น area attack แล้วก็ตีออนะครับผมโอ้โห yeah yeah that's right ได้มาแล้วหนึ่งตัวมีโอ้โห มันได้งี้ดิวะ ตาฟ้าตัวแรกของผม yes กูโล่งเลยเนี่ย ถ้ากูเกลือคือกูร้องแล้วเนี่ยเมื่อกี้คือแบบกูแบบโอ้โหไม่เกลือบอกแล้วสูตรปลาวาฬมันมาจริงบอกเลยเป็นไงเชื่อยังปลาวาฬของผมมันนำโชคเว้ย เชี่ยปลาวาฬน้อยมันมาว่ะเย็ดโดสูตรนี้มันไม่เคยทำให้ผมผิดหวังว่ะปลาวาฬว่ะ วันหลังจะใช้ให้บ่อยๆเลยนะอย่าอย่าหยิบมาใช้ให้บ่อยๆเลยหลังจากเนี้ยบอกเลยว่าสูตรนี้แม่งโคตร work นะครับผมแต่ก่อนอื่นขอขอถอดก่อนกูหนักหัวโอ้ยหนักหัวเหลือเกินอ้าววางไว้นี่ก่อนโอเคโอ้ยขอบคุณมากปลาวาฬ สูตรไหนไม่เคยทำให้ผมผิดหวังสุดยอดว่ะ อืม ฟูฟอร์มได้นี่ เพิ่ม attack เพิ่มระยะโจมตีแล้วก็เพิ่ม area attack ตีกว้างขึ้นด้วยโอ้ อยากเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะไอ้ มันน่าสนใจมากโอ้ยเดี๋ยวนะ skill เพิ่มมาเนี่ยเมื่อกี้ร่างเดี๋ยว โอ้มึงเพิ่มมากี่ skill เนี่ยฮัลโหล Massive Damage เลื่อนรถตีต่ำกว่าห้าสิบตีแรงขึ้น Zombie Killer เพิ่มมาก็คือ Barrier Breaker Shield Piercing ไม่สำเดี๋ยวนะมันมันเพิ่มอะไรมาวะไม่สามารถ warp ได้ไม่สามารถสาบได้ไม่สามารถติดพิษได้แล้วก็ติดเป็น Colossus Slayer โอ้ โอ้ my god มึงเพิ่ม skill มาเยอะจังวะ my god ตัวนี้น่าสนใจน่าสนใจมากโอเค เฮ้ยหรือว่าผมใช้ตัวนี้ไอ้นี่ได้วะ ผมอาจจะใช้ตัวนี้ในด่านหนึ่งได้นะครับผมแป๊บนึง เอ้ยอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ โอ้แต่มันหายไปแล้วนี่หว่า คือผมอยากลองใช้ในด่านนี้นะครับผมด่านไต่หอคอยห้าสิบชั้นนะ เพราะว่าผมติดชั้นสามสิบไงตอนเนี้ย ผมติดอยู่ที่ชั้นสามสิบนะครับผมจะเจอท่าน อ่า ท่าน ท่านแมวอ่ะ เออ ชื่อว่าอะไรวะสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนะครับผม ก็ผมมันตีเป็น wave attack นะครับผมก็เลยผ่านไปไม่ได้เนาะแล้วแม่งตีแรงมากนะครับทำสูตรตาม YouTube บอกแล้วนะครับผมผมก็ก็ยังผ่านไม่ได้เพราะว่ามันต้องเป็นแบบมันต้องกดให้มันเป๊ะๆจังหวะนะครับผมถึงจะผ่านเนาะ ก็อาจจะใช้ตัวนี้ผ่านได้เหมือนกันนะแต่ต้องไปฟาร์ม เอ็กซ์ พี เพิ่มก่อน ก็ถือว่าในคลิปนี้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับผม ตาฟ้าตัวแรกของผมว่ะ อันเนี้ยประสบความสำเร็จจริงๆนะครับผมของดีเลย ขอดู True Form ตัวเมื่อกี้หน่อยดิตัวฆ่าซอมบี้อยากเห็นว่ะเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ตัวไหนวะเดี๋ยว ตัวนี้ตัวนี้ เออ โหเป็นรถถังอย่างนี้เลยเหรอ ว้าวมาก กดตียังไงอะ เออ เอ๊ะ ผมไปกดหน้าจอมันมันตีให้ดูหน่อยตีดูหน่อย เอ้าตีไม่ได้เหรอ กดตีหน่อยดิ อยากเห็นนะแอนิเมชันน่ะ นี่ไงเนี่ย โอ้โอเค น่าสนใจอยู่นะ มาเป็นรถถังฝั่งธนเลยนะครับผม อ่ะ อันนี้ True Form ไม่ต่าง อ๋อ มันต่างกันที่ อ๋อ โอเค มันเหมือนมีเพชรเพิ่มออกมา ตีดิ นี่ไง ยาเทจาด เอาเรื่องว่า เดี๋ยวต้องลองไปใช้งานจริงดูนะครับผม skill โคตรเยอะเลยตัวนี้ น่าสนใจมาก yes ตาฟ้าตัวแรกของผมนะครับผม นึกว่าจะได้ตัวอื่นซะอีก แต่ตัวนี้ก็ไม่ได้แย่ไปซะทีเดียวนะครับท่านผู้ชม โอเคนะ Battle Cat ในที่สุดมึงก็ให้อะไรกูกับเขาบ้างสักทีหนึ่งนะครับผม ก็ไว้คราวหน้าเราจะมาเปิดกาชาไหนอีกแล้วก็รอดูกันแล้วกันนะครับผม ผมขอไปฟาร์มของก่อนแล้วกันนะครับ ในคลิปนี้ งั้นก็ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ